เพิ่นเนาะท่านผู้ชม มามาอยู่ดนแล้วบ่เนี่ยมาอยู่นะ
บ่เที่ยวอยู่
โอ้เที่ยวไปเที่ยวมา
เออเฮ็ด
มีภูผาเป็นฉากหลังที่สวยงามเนาะ ถือว่าเป็นคนที่มักสันโดษมัก ความสงบอีหลีเนาะ
แล้วเราได้เมียละ เอาแหละซ้ำเดียวเลยก็พอเนาะ
อืม
เอาเล็ก
ต้มหน่อไม้หน่อหน่อไม้ยังเนี่ยพอ
ไม่ชอด กินแล้วไหมบุญชาไม่ได้แล
เดือน
ตัดมือกินเลย
บ่ได้ปลูกบ่
เก็บของป่ากินเนาะ
เออโดย
ว่าอันนี้อันตอง
คักเนาะ อายุใช้งานในฮอดบ่สิบปีเนี่ย ห้าปี ใบตองคอที่มันใช้มุงหลังคาเฮือนเนี่ยถือว่า หลังจากที่ไป อ่าไปฟันมาจากต้นแล้วเพิ่นก็เอาไปแช่น้ำแล้วมาตากแห้ง แล้วก็ เอาไม้หนีบ คือเฮาปิ้งปลานี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าล่วงหรือว่าเป็น กับดัก กับดักหนูเนาะ โอเคท่านผู้ชมถือว่า พบกันเนาะตอน บ่ายวันที่สามสิบ อ่าสิงหาปีสองพันยี่สิบสาม ถือว่ามื้อนี้ทางทีมงานวิถีชนบทของเราก็ได้เดินทางมา นั่งเรือมาเนาะ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง แล้วก็ ขี่รถจักรมาต่ออีก แต่จุดหมายของเราก็สิไปพุ่นแล้วเนาะบ้านตองบ้านเติง บ้านเฟืองพุ่นแล้วเนาะ แต่ว่าในระหว่างทางนี่บังเอิญเราพบ พบอ่าตูบหลังหนึ่งเนาะ เป็นตูบที่มุงด้วยหญ้าเนี่ยเนาะ เป็นตูบที่ลึกลับเนาะที่ว่าน่าค้นหาอยู่ในสวนมันต้น ถือว่าตามที่เราสังเกตนี่มี ชาย สูงอายุเนาะเพิ่นอาศัยอยู่ โดยที่ว่าตัดขาดจากโลกภายนอกเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิไปถามไปสืบค้นว่าเพิ่นเป็นไผมาแต่ไสเนาะที่ว่า ได้มาปลูกเรือนอยู่กลางป่าลึกแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกัน นี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่าอัน บ่อนที่เพิ่นอยู่นี่ถือว่าอ้อมรอบไป ด้วยภูผาเนาะ ก็เป็น เป็นภูดอยเป็นเนินภูเนาะถือว่า เป็นเรือนตูบน้อยที่มุงด้วย ตอง เดี๋ยวเราสิเข้าไป ถามว่าประวัติความเป็นมาของเพิ่นว่า เพิ่นเป็นไผมาแต่ไสเหตุใดเพิ่นจึงว่า มาอาศัยอยู่นี่เนาะท่านผู้ชม
อันนี้แหละน้องของลูก
ลูกชาย
เนาะ
ธรรมดาได้สองเมีย
มีสองเมีย
อันนี้ลูกผู้เมียกกอ่ะ
เมียกกกก เมียเช้านี่แหละ
โอ้นี่เนาะตูบเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ท่านมีลูก
น้องไม่ไผ่ฮะ
ไม่ชาติ
น้องไม่ชอด เป็นกล้องเรื่องเดียวเป็นโอ้พี่น้อง อืมค่ะเพิ่น คิดว่ามันนอนเลยบ่แม่นเนาะ
บ่
จักแล้วได้เมียละ
สองคนนั่นนี่
เอาแหละซ้ำเดียวเลยก็พอเนาะ
<laughs> เอาแล้วป้าแล้ว
ตามกันแล้ว ห่วยพ่อกับลูกแล้วซ้ำเดียวเลย <laughs> บ่มีใครลื่นไปละ เอาเลย
นี่เนาะโอ้นี่ บ่อนที่เพิ่นอยู่นี่ เป็นภูดอยเนาะธรรมชาติงามอีหลีเนาะ มีแต่ภูแต่ผาท่านผู้ชม
เชิญเชิญไอ้เชิญ
ตุเพิ่นงามหลายเนาะ คักๆเดี๋ยวเราสิไป ถามไถ่ ชีวิตการเป็นอยู่กัน ของเพิ่นเนาะที่ใดเพิ่นจะว่ามาอยู่นี่
มือบันเฮ็ดนา
อืม
เด้แบบนี้แหละแต่ละปี
อืม
มือได้มือบ่ได้เข้านั่นแหละเอิด
สบายดี
โดย
สบายดี
โอ้สบายดีไอ้
สบาย
สบายดีสบายดีพ่อสบายดี
สบายดี มาแต่ไสนี่
เตียงคำนากายเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเฮ็ดให้ฮู้เสย
<laughs>
มาพี่น้อง
โอ้
มาชมวิถีชีวิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้เฮ็ดได้จังมาอยู่นี่นี่พ่อ
ฮะ
มามาอยู่ดนแล้วบ่นี่มาอยู่นี่
บ่เที่ยวอยู่
โอ้เที่ยวไปเที่ยวมา
เออเฮ็ดน้ำหัว
เถียง
โอ้
เถียงให้
สวนบ่นี่สวนมัน
สวนมันต้นแหละให้น้อยเดียวนี่นี่บ่เผาบ่บ่เที่ยวบ่ควายงัว
อืม เพิ่นมาประจำอยู่สวน
อืม
เออเขาบ่ได้มัดเขาบ่ได้ผูกเลย
พ่อเฒ่าชื่อหยังพ่อเฒ่า
ไอ้พร
อ่าพ่อพร
อายได้
ไอพร
อืม
ไอ้พร
โอ้ไอพรอายุเท่าไหร่แล้วไอพร
ห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดปีนี่
ห้า ห้าสิบหก
โอ้ไอพรก็ยังหนุ่มอยู่
อยู่อยู่อยู่บ้านใดเป็นเป็นคนบ้านใด
บ้านนี่แหละบ้านปึงนี่แหละ
โอ้ อันนั้นลูกชายบ่
ลูกชายตัวนี้
ลูกชาย
เบิ่งสภาพการเป็นอยู่ต้มยังน่ะ
หน่อไม้
หน่อไม้
ต้องกินแรง
โอ้เบิ่งให้เฮาจับหน่อยเด้อ
<laughs>
มีดเพิ่นนี่ เฮ็ดเองเหรอหรือซื้อ เฮ็ดเองเลย
บ่เฮ็ดเองเอา
โอ้ตีเอาอันนี้ก็ได้
เออ
อืม
โอ้คักเนาะเอาเหล็กคักเนาะเหล็กหนา
ต้มหน่อไม้หน่อหน่อไม้ยังเนี่ยพ่อ
ไม่ชอบ
โอ้หน่อไม้สด
คักหลายคักหลาย
อาชีพหลักๆนี่เฮ็ดหยังพ่อ
ตีเอา
เฮ็ดทำให้นี่แหละปลูกมัน
อู้เข้าอีหลี
โอ้เฮ็ดปลูกข้าว
เข้าอีหลีเข้าอีหลี
ปลูกปลูกมัน
เฮ็ดทำให้
ไม่ยังนั่นตุ้มบ่
ต้ม
เบิ่งดูฮะ
ของ
หลายอย่างอยู่เลย
ทิศเตียงเบิ่งดูฮะตุ้ม
โอ้กุ้ง โอ้เอาอันนั้นมาให้เบิ่งหน่อย
กระพา
เอออันอันนั้นเออเขาเจ้าเอิ้นหยัง
โอ้เบิ่งเครื่องจักสานเพิ่นก่อน อันนี้อันนี้ตุ้ม
น้อยนี่เฮ็ด
อันนั้นกระพาเนาะ
พา
โอ้
ตะกี้เลยใช่นั่นแหละ
ใส่นี่เปเปฟืนเปหยัง
เออเพิ่น เข้าเฉลมนั่นแหละ
เข้าเนาะ หูดหูดเข้าแล้วก็ใส่หั่นแล้วมันบ่
อืมโหดเข้าก็ใช่นั่นแหละมีกี่ยัง
โอ้ชีวิตการเป็นอยู่
เห็นแล้ว
อันนั้นหาอยู่หากินได้ไอ้พร
บ่มีหาสัง
นั่นนี่เราแล้วเนี่ยนะ
ปูหาปลาบ่
บ่มีแนวหา
บ่มี
มองก็บ่มี
กินกินแต่หน่อไม้นี่บ่นี่
กินดอกไม้บุญชามื้อนี้แหละตัดมือกินแรง
เอา
บ่ได้ปลูกบ่
เก็บของป่ากินเนาะ
เออโดย
ว่าอันนี้อันตอง
มองบ่มี
แม่นบ่อันตองแช่นบ่
ใบตองคอบ่เจ้ามุงนี่ใบตองยัง
ต้องข้อ
โอ้นี่เนาะเบิ่งหลังคาเพิ่นนี่ใส่ มุงด้วยใบตองคอได้นี่เนาะท่านผู้ชม คักเนาะ อายุใช้งานนี่ฮอดบ่สิบปีนะ
บ่บ่
ห้าปี
บ่ฮอดละ
เดินขาดก็อีกกับ
ถ่ายตูบก่อนเนาะท่านผู้ชม โอ้ใช้ชีวิตแบบตัดขาดโลกภายนอกเลยเนาะ สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มี ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ
บ่มี
ให้ให้ทีนี้เฮ็ดโดนแล้วบ่
นี่นะ
โอ้ถือว่าเพิ่นใช้ชีวิตแบบ ตัดขาดโลกภายนอกเลยเนาะท่านผู้ชม ไฟฟ้าก็บ่มีนี่สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มี
แล้วเขาเอาเข้าหมดแล้วล็อก ให้มันต้น
เออ
ในยุคนี้ก็ยังมี คนที่มัก
ปลูกเข้า
สันโดษแบบนี้อยู่เนาะท่านผู้ชม
เข้าแล้วเราก็ปลูกต้นนี้
เออใส่มันต้นนี้
งามนี่เป็นกันเนาะ งามที่เราเบิ่งอุปกรณ์กัน มันกระพ้าเนี่ยเอาไว้เอาไว้เตะมักสลีเตะเสียงไปเนาะ
นี่ เอา
เออเตะสลีเตะเข้า
ไม่ตะกี้ คนเข้าตะกี้แล้วนั่นเลย
อันตุ้มเลยเอาไว้ให้จัง
เทียบ
อันนี้เนาะใบใบตองคอที่มันใส่มุงนะ นี่เนาะท่านผู้ชม
อุปกรณ์
ใบตองคอที่มันใส่มุงหลังคาเฮือนนี่ถือว่า
เนาะเอา
หลังจากที่ไป
กระบังสามแท่มัน
อ่าไปฟันมาจากต้นแล้วเพิ่นก็เอาไปแช่น้ำแล้วมาตากแห้ง แล้วก็ เอาไม้หนีบคือเฮาปิ้งปลานี่เนาะท่านผู้ชม
น้ำมีอันตอง
แล้วก็ไปมุงใส่หลังคาเฮือน
เนาะ
เพิ่นเอิ้นว่าใบตองคอ
มันคันมันถึกไฟเนี่ยมันก็คุ้มเดือน
เออโดนอยู่แล้ว
ถ้าว่ามันบ่ถึกไฟคือหนึ่ง สองฤดู สองสามฤดูเนาะสองสามปีได้อยู่เนาะ
เลย ว้า
บ่ฮอดเนาะปีสองปีเนาะ ปีสองปีก็ได้เปลี่ยน
ว่า ปีเดิมคันเอามงสี่ อันนี้เลยเอามงมาห้า
เจ้าอยู่ไส
คนเหรอ
เออ
คนเหรอ
เพื่อเตะมาพี่น้อง
สองมือสามมือคนแล้วนาเออพอนี่
อ๋อ
บ่อยากได้ นี่พี่น้องก็จะทำขออธิบายอย่างหนึ่งให้ฟังเนาะคือสองอันนี้สองพ่อลูกเลยนี่ แต่ว่ากินซ้ำกันแล้วพี่น้องเลยได้คนละสองเมีย แต่ป้าเรียบร้อยเลยเนาะ
ปะแล้วไปได้เลย
เมียเอาอยู่บ้านเนาะ เอาคนอยู่บ้านนี่
เอาที่บ้านนี่นะ
บ่คนบ้านแดดอ๋อบ้านนาตักแดดโอ้บัดนี้
อันนี้เป็นภาพถ่ายจาก ทางด้านหลัง ตูบเพิ่นเนาะท่านผู้ชม ที่เพิ่นอาศัยอยู่สองพ่อลูก อ้ายพรเนาะ แต่ว่าอายุห้าสิบหกปี เพิ่นมาอาศัยอยู่กลางป่าดงลึกอยู่แล้วเนาะ โอ้ ผีบ่ท่องคนบ่เที่ยว ตุเพิ่นคักหลายเนาะ เป็นวิถีชีวิต ของชาวไร่ ชาวสวน แต่ว่าฮอดฤดูเฮ็ดไร่เนาะ เพิ่นก็มาปลูก เรือนไว้อยู่ไร่พี่ แล้วก็มาประจำอยู่พี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่านี่ถือว่าเป็นเขตภูดอย อ้อมรอบด้วยภูผาโอ้งามหลายงามหลาย อยู่อยู่สองคนสองคนพ่อลูกดิบ่ โอ้ ก็ได้ เวลาซื้อเครื่องซื้อหยังก็ได้เข้าไปในเมืองอยู่บ่อ๋อ ได้ออกไปนอกอยู่บ่
เออได้ไปเลยได้เฮ็ด
ขี่เรือไปบ่
ไปนำเพื่อนเลย
โอ้ ถือว่าฮอดยามซื้อเครื่องซื้อหยังก็ เข้าไปซื้อในเมืองเฮ็ดเฮ็ดให้ก็กุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มเลยเพชร
ซื้อซื้อ
บ่เลยบ่อนเฮ็ดนามันบ่มี เฮ็ดทำให้ เล็กน้อยมันมันบ่กุ้มกิน
ซื้อตื้มบ่นั่นแหละ
ได้
กันบ่พอ
ซื้อบดซื้อบดบ่บดหาเงินได้แหละซื้อ
โอ้ ถือว่าตัดขาดโลกภายนอกเลยนะเนี่ยเพิ่นอยู่
หาบ่ได้แหละ
แม่น เพราะว่าอยู่อยู่จุดนี้นี่ <coughs> มันบ่มีเส้นทางพี่น้องเอ้ย คืออยู่จุดนี้นี่เพิ่นจะอาศัยแต่สายน้ำเทิน
เออ
เพิ่นอา
ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ
เพิ่นอาศัยแต่สายน้ำเทินคือบ้านปึงนี่นะ เป็นบ้านที่คันสิว่าหน่อยหนึ่งแล้ว ถูกปะให้อยู่โดดเดี่ยวมาโดนเติบแล้วได
แม่นบ่
เพราะว่ามันเป็นบ้านน้อยๆเพราะว่าปกตินี่เพิ่นอยากให้เข้าเข้าร่วมกัน
โอ้
เข้าร่วมกันแล้วก็เลยมีแต่สิบสองหลังคาเนาะเบื้องต้นเลยแรกๆเดี๋ยวนี้จักหลังคาแล้วเดี๋ยวนี้ ฮอด
มัน
ฮอดซาวแล้วบ่
ผัดเช้าแล้วแหละ
ฮอดซาวแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ก็มันก็คันสิไปร่วมหมู่
แต่กี้
มันก็พื้นที่การทำมาหากินเนาะ
มีแท้แล้ว สิบปลายหลังคาแต่กี้
ยากเนาะ
สิบปลายตอนทำมาน่ะสิบสาม
นะนี่แหละ เออ
ถือว่ามีแต่
สิบสาม
มีแต่ใช้เรืออย่างเดียวบ่
มีแต่เหือไปรถไปบ่มีรถ
ใช้เรืออย่างเดียวสัญจร รถรางบ่มีเนาะ
บ่มี
สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีเลย
บ่มี
ไฟฟ้าก็บ่มีเลย
บ่มี
ยามมื้อคืนเฮ็ดไดใต้ตะเกียงบ่
โซมีโคมโซล่า
น้ำไปใช้โคมนั่นแหละ
โอ้ อ่าโซลาร์เซลล์เนาะ ถูมือนี่เนาะ
บ่มีไฟฟ้า
อ่าบ่มีโอ้ลำบากเนาะลำบากลำบากเนาะเพิ่นเนาะ
ที่โคม สากมันนั่นแหละไต
อืม
บนมันแดดแหละพอได้ไตคันบ่มีแดดแล้ว
อืม
นั่นแหละ เฮาเฮามาปี
นี่เนาะท่านผู้ชมถือว่าด้านหลังนี่ก็คือเป็น เป็นเฮือนของอ้ายพรที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่กับลูกชายเนาะ ถือว่าเป็นเฮือนที่มุงด้วยด้วยหญ้าถือว่าเป็น เฮือนที่แบบโบราณค่อนข้างอ่าสวยงามแปลกตาเนาะ คือทางทีมงานของเราก็เหลียวเห็นก็สะดุดตาก็ได้เข้ามาแวะถามไถ่ชีวิตการเป็นอยู่เนาะสำหรับอ้ายพรนี่เพิ่นอยู่สองคนกับลูกลูกชายเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นี่ก็อาศัยว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่เทิงภูดอย เนาะ ข้าวกินก็บางปีก็พอบางปีก็บ่พอก็ หาเงินได้ก็ไปซื้อตื้มถือว่าการสัญจร เส้นทางนี่ถือว่าใช้เรือ คือสัญจรทางน้ำอย่างเดียวเลยเนาะท่านผู้ชม ทางรถก็เข้าบ่ถึง คือต้องอาศัยทางเรือไฟฟ้าก็บ่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีเนาะท่านผู้ชม ถือว่าใช้ชีวิตแบบ ตัดขาดจากโลกภายนอกของแท้เลยเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม จะไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันอีกเนาะท่านผู้ชม มีภูผาเป็นฉากหลังที่สวยงามเนาะ ถือว่าเป็นคนที่มักสันโดษมัก ความสงบอีหลีเนาะจึงว่าอาศัยอยู่ แบบนี้ได้เนาะ ทีมงานเราสังเกตเห็นอัน ทางข้างเฮือนเพิ่นนี่มี มีร่วง มีร่วงเนาะ
จังไดก็ เดี๋ยวบ่จะซ้ำจะ จะได้
อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าร่วงหรือว่า
ลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
เป็น กับดัก
เดี๋ยวพบกันใหม่อยู่ที่
กับดักหนูเนาะ
บ้านสิงบ้านใหญ่เพิ่น
เพิ่นเอาไป
อันนี้เป็นเถียงนาเถียงไร่เพิ่นซื่อๆพี่น้องเดี๋ยว
ไปใส่หนู หนูป่าหนูหนูหวายท่านผู้ชม
พาผู้ชมไปเบิ่ง
อันนี้ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าร่วง
เป็นคุ้มหนึ่งของบ้านนาเฟือง
เป็นกับดักชนิดหนึ่งที่ว่าเอาไว้
ติดตามเบิ่งพี่น้อง
ใส่หนูเนาะท่านผู้ชม
อันอันละเด้อเดี๋ยวสิเข้าไป
โอ้ถือว่า กองตะล่างเฮือนเพิ่นนี่ มีครกตำข้าวบ่
คกตามเขา ตะกี้แหละนั่นแหละ เขานั่นตาม
บ่มีไฟฟ้าก็ใช้ครกตำเอาเนาะ
เออใส่คกเลยตามมาเลย
มีครกตำข้าวโอ้
ไม่ตะกี้แหละนั่นแหละขนาเออใส่นะ
ลำบากเนาะ
ลำบาก
ชีวิตโอ้ลำบากเนาะท่านผู้ชม
ตำ
ถือว่ามื้อนี้เราก็
ปล่อยมันบ่มางัวบ่มาแหละได้เมื่อ
มาสัมผัสชีวิตเพิ่นเนาะชีวิตอ้ายพร โอ้ อาศัยอยู่แบบโดดเดี่ยวเลยเนาะ แต่ก็คักหน่อยหนึงเด้ธรรมชาติก็งามดี สบายใจเนาะอยู่แบบนี้เนาะ บ่วุ่นวาย หลากหลาย ไปแล้วนะขอบใจเด้อพ่อเด้อ
เด้อเด้อ
สิเข้าไป ในบ้านขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
เด้อเด้อ
อยู่ดีมีแฮง ไกลไปไกลมาแว่ลิ้นแว่ยาม ขอบใจหลายๆ โอเคเนาะท่านผู้ชมแต่ว่า หลังจากทีมงานเราได้แวะเยี่ยมยามมาไอ้พ่อกับลูกชายเพิ่นเนาะก็สิได้เดินทางไป กันในหมู่บ้านต่อ
บ้านปึง
อ่าบ้านบ้านปึงเราสิไปเข้าบ้านปึงเนาะมื้อนี้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดวิถีชีวิตเรื่องราววิถีชีวิตของไอ้พรเนาะ
เป็นบ้าน เป็นบ้านที่สอง
เพิ่นได้มาประจำอยู่ให้อยู่สวน แต่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเลี้ยงชีพ อาชีพเก่าแก่ <laughs> โบราณเฮาเนาะ นั่นล่ะจังใดก็ขอขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชม คลิปวิดีโอจนจบ อ่าจังใดก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปอีกเนาะเฮาสิเดินทางไปอีกในหลายๆหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม จังใดก็ขอขอบใจเนาะ โชคดี ธรรมชาติโอ้ยสะอ่อนเนาะธรรมชาติงามหลาย เฮาสิเดินทางไปบ้านใดต่อเนี่ย
บ้านปึง
บ้านปึง
บ้านปึงนี่มัน
เมืองนากายแขวงคำม่วนเนาะท่านผู้ชม
<coughs> บ้านปึงนี่เพิ่นเป็นเป็นคุ้มบ้านเนาะถ้าในภาษาลาวเรา อ่าถูกถูกตามภาษาลาวเราแล้ว
คุ้มบ่
คุ้ม
บ่แม่นบ้านใหญ่เนาะคุ้ม
บ่แม่นบ้านใหญ่เป็นคุ้มบ้านปึงซึ่งคุ้มบ้านปึงนี่เป็นทางผ่านพี่น้อง
ทางผ่าน
ทางผ่านปกตินี่บ่มีไผเห็นได้ถือว่าเฮามามื้อนี้เฮาโชคดีพี่น้อง
โอ้
โชคดีย้อนว่า เพิ่นตัดเส้นทางรถจักร ให้พวกเรา
เส้นทางใหม่เนาะ
บ่ซั้นได้ขี่เรือแล้วก็กาย คือว่าแต่คำอยากมา
บ่เห็นซ้ำเนาะ
อยากมาก็บ่เห็น ถ้าว่าบ่สละเวลาอีหลีนี่บ่บ่ได้บ่ได้เข้าบ้านนี้พี่น้องเป็นบ้านที่ลับแลที่สุด อยู่ในสายน้ำเทินเลย
อืม ไปบัดนี้
เป็นบ้านทางผ่านบ้านทำอิฐ
โอ้เนาะสะอ่อนเนาะ คัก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 ธรรมชาติ เบิ่งธรรมชาติไปเลยเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะท่านผู้ชมทีมงานเรา ทั้งใส่รถทั้งใส่เรือ
จุดที่ยากที่สุดของเมืองนากาย
อืม ขี่เรือมาสามชั่วโมงแล้วก็ ขี่รถจักรไปต่ออีก ไปเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปเนาะท่านผู้ชม